สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเนื้อหาที่เราสนใจกันนะครับ วันนี้เราจะมาเอ่อคุยกันเรื่อง ห้า เทคนิคง่ายๆ เพื่อสุขภาพที่ดีแล้วก็รูปร่างที่สมดุลด้วย
สวัสดีค่ะ
ซึ่งเราอ้างอิงมาจากบทความ ห้า เทคนิคสุขภาพดีและรูปร่างสมดุลนะครับ ประเด็นสำคัญเลยคือ อยากจะชวนเปลี่ยนมุมมองจากที่แบบลดน้ำหนักแล้วเครียดๆกดดัน
อืม ใช่ค่ะ
ๆ มาเป็นการดูแลตัวเองแบบเข้าใจเข้าใจกันมากขึ้น
ค่ะ
เป้าหมายเราก็คือจะมาดูกันครับว่าห้าเทคนิคเนี้ยมันคืออะไร มีหลักการอะไรเบื้องหลัง แล้วการปรับเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวันเนี่ย มันจะช่วยให้สุขภาพเราดีขึ้นแบบยั่งยืนได้ยังไงบ้าง
น่าสนใจมากเลยค่ะ
ครับผม นั้นเราเริ่มที่เทคนิคแรกกันเลยดีไหมครับ
ได้เลยค่ะ
ข้อแรกคือ ปรับเปลี่ยนเป้าหมายในใจเราก่อน จากที่อาจจะเคยคิดว่าเออฉันต้องผอมอะไรแบบนั้น
ค่ะค่ะ ที่โฟกัสแต่น้ำหนักอย่างเดียว
ใช่ครับ ลองเปลี่ยนเป็น ฉันอยากรู้สึกแข็งแรง สดใส มีพลังแบบนี้แทน ซึ่งในบทความเขาก็อ้างอิงงานวิจัยเหมือนกันนะครับ บอกว่าการที่เราเน้นไปที่การมีสุขภาพดีโดยรวมๆเนี่ย มันช่วยให้เราทำพฤติกรรมดีๆ ได้นานกว่า การไปหมกมุ่นกับตัวเลขบนตาชั่งอย่างเดียว
จริงเลยค่ะ ประเด็นนี้นี่สำคัญมากเลยนะ คือพอเราเปลี่ยนความคิดปุ๊บเนี่ยเอ่อความกดดันมันหายไปเยอะเลย
อืม
แล้วพอไม่กดดัน การเดินทางดูแลสุขภาพของเรามันก็จะเอ่อทำได้เรื่อยๆอะค่ะ ไม่รู้สึกฝืนใจ มันเหมือนเป็นการแบบทำงานร่วมกับร่างกายเราจริง ๆ ตามแนวคิดหลักของบทความเลยคือ ดูแลตัวเองอย่างเข้าใจ อันเนี้ยสำคัญกับความยั่งยืนมากๆค่ะ
อ๋อ เข้าใจเลยครับ คือลดความเครียดไปได้เยอะเลย
ใช่ค่ะ
พอเราปรับมุมมองตรงนี้แล้วเนี่ย ประเด็นต่อมาที่บทความพูดถึงก็หนีไม่พ้นเรื่องกินใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ เรื่องกินนี่เรื่องใหญ่
เทคนิคที่ สอง เขาบอกว่า กินให้พอใจไม่ใช่แน่นท้อง
อ่า อันนี้เป็นหลักการกินแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์หรือที่เรียกว่าฮาระฮาจิบุของญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ
ครับครับผมเคยได้ยินอยู่เหมือนกัน
ในบทความเขาก็อ้างงานวิจัยจาก เอ็น ไอ เอช หรือสถาบันสุขภาพแห่งชาติของอเมริกาด้วยนะคะ ว่ามันช่วยลดความเสี่ยงพวกโรคเรื้อรัง แล้วก็ทำให้ระบบเผาผลาญเราทำงานได้ดีขึ้นด้วย
อ๋อ ครับ
ใช่ค่ะ คือหัวใจหลักจริง ๆ มันคือการหัดฟังเสียงร่างกายตัวเอง ว่าแค่ไหนคือพอดี ไม่ใช่อิ่มจนจุก อิ่มจนอึดอัด
อืม แล้วเราจะรู้ได้ไงครับว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
จริง ๆ มันต้องอาศัยการฝึกสังเกตค่ะ แต่เทคนิคง่าย ๆ ก็คือ ลองเคี้ยวให้ช้าลงหน่อย
ครับ
ใช้เวลาสักนิดนึงก่อนที่จะตักคำต่อไป หรือก่อนจะเติมจานที่สอง คือให้เวลาสมองเรารับสัญญาณความอิ่มนิดนึงนะคะ เพราะปกติมันจะดีเลย์นิดหน่อย
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือไม่ต้องกินจนแน่นเปรี๊ยะ
ประมาณนั้นเลยค่ะ ดีต่อระบบย่อยด้วยนะคะ ไม่ต้องทำงานหนักเกินไป
ครับผม อ่ะ เรื่องกินผ่านไป แล้วเรื่องการขยับตัวล่ะครับ เทคนิคที่ สาม ที่เขาบอกว่า ขยับตัวเป็นกิจวัตรไม่ต้องถึงกับเข้าฟิตเนสก็ได้
ใช่เลยค่ะ อันนี้ดีมาก คือต้องไม่หักโหม
บทความบอกว่าแค่เคลื่อนไหวในชีวิตประจำวัน เช่น เดินเร็วสัก สามสิบ นาที
ค่ะ
หรือเปิดเพลงเต้นในห้อง สิบ นาที ก็เห็นผลแล้ว อันนี้ก็ตรงกับที่ ดับเบิลยู เอช โอ หรือองค์การอนามัยโลกแนะนำเลยนะครับ ที่ว่าควรมีกิจกรรมระดับปานกลาง อย่างน้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีต่อสัปดาห์
อืม ใช่ค่ะ
ก็จะช่วยลดเสี่ยงโรคหัวใจ เบาหวาน ซึมเศร้าได้ด้วย
สิ่งที่บทความเขาเน้นมาก ๆ เลยคือความสม่ำเสมอค่ะ อันนี้สำคัญกว่าความหนักหน่วงนะ
อ๋อ ครับ
คือขยับเล็ก ๆ น้อย ๆ แต่ทำทุกวัน ทำเรื่อย ๆ เนี่ย รวม ๆ กันแล้วมันส่งผลดีมาก ๆ เลย มันทำให้การออกกำลังกายดูเป็นเรื่องง่ายขึ้น เข้าถึงได้ เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันได้ ไม่ใช่ภาระที่ต้องไปทำที่ยิมเท่านั้น
จริงครับ ทำให้รู้สึกว่าทำได้จริงไม่ยากเกินไป
ใช่ค่ะ
โอเคครับ จากขยับตัวมาเรื่องพักผ่อนบ้าง ข้อ สี่ การนอนหลับให้มีคุณภาพ อันนี้ก็ดูเหมือนเรื่องพื้นฐาน แต่จริง ๆ แล้วสำคัญมากเลยใช่ไหมครับ
โหสำคัญมาก ๆ ค่ะ แต่มักจะถูกมองข้ามไป
ในบทความเขาอ้างงานวิจัยจาก University of Chicago เลยนะครับ ที่บอกว่าการนอนน้อยกว่า หก ชั่วโมงต่อคืนเนี่ย มันเชื่อมโยงกับภาวะเอ่อดื้ออินซูลิน
ค่ะ ภาวะนั้นเลย
ซึ่งทำให้คุมน้ำตาลในเลือดได้ยากขึ้น แล้วก็ยังไปกระทบฮอร์โมนที่ควบคุมความหิวด้วยทำให้หิวบ่อย อยากอาหารมากขึ้นแบบไม่รู้ตัว
ถูกต้องเลยค่ะ การนอนนี่เป็นรากฐานสำคัญจริง ๆ ผลกระทบต่อระบบเผาผลาญ การจัดการความอยากอาหาร หรือแม้แต่การซ่อมแซมร่างกายตอนเราหลับเนี่ย ชัดเจนมากๆ
ครับ
การให้ความสำคัญกับการนอนดีๆ เนี่ยอาจจะเริ่มง่าย ๆ อย่างที่บทความแนะนำก็ได้ค่ะ ลองเข้านอนเร็วขึ้นสักครึ่งชั่วโมง
อืม แค่ สามสิบ นาที
ใช่ค่ะ แค่นั้นก็ถึงเป็นการลงทุนเพื่อสุขภาพองค์รวมที่คุ้มค่ามากแล้วค่ะ
ครับผม มาถึงเทคนิคสุดท้ายแล้ว ข้อ ห้า ลดความเครียดด้วยสิ่งเล็ก ๆ ที่เราชอบ อันนี้ผมว่าหลายคนน่าจะเคยเจอนะครับ วันไหนเครียดเครียดนี่อยากกินของหวานของทอดเป็นพิเศษเลย
ใช่เลยค่ะ มันมีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์นะคะ
บทความอธิบายว่าความเครียดเรื้อรังเนี่ยมันทำให้ฮอร์โมนตัวหนึ่งชื่อคอร์ติซอลมันสูงขึ้น
ค่ะ เจ้าฮอร์โมนความเครียดนี่แหละ
แล้วงานวิจัยจากสแตนฟอร์ดก็บอกว่าไอฮอร์โมนตัวนี้แหละ ที่ส่งผลให้น้ำหนักขึ้นง่าย โดยเฉพาะไขมันแถวๆหน้าท้อง
ถูกต้องค่ะ พุงน้อยๆ นี่มาจากความเครียดได้เลยนะ
เพราะฉะนั้นการหากิจกรรมเล็กๆ น้อยๆ ที่ช่วยให้เราผ่อนคลายได้ เช่นฟังเพลง ทำงานอดิเรก หรือบางทีแค่นั่งเงียบๆสักพักก็สำคัญมากๆเลย
ใช่ค่ะ การเชื่อมโยงเรื่องความเครียดกับสุขภาพกายนี่สำคัญมากจริง ๆ เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องอารมณ์ แต่มันส่งผลต่อระบบร่างกายเราโดยตรงเลย ตั้งแต่ฮอร์โมนไปจนถึงการสะสมไขมัน
ครับ
การหาวิธีจัดการความเครียดที่เหมาะกับเราเนี่ย มันเลยเป็นส่วนประกอบที่เอ่อขาดไม่ได้เลยนะคะ ในการดูแลสุขภาพแบบองค์รวมควบคู่ไปกับการกินการขยับตัวเลย
ฟังดูแล้วทั้ง ห้า เทคนิคนี้มันเชื่อมโยงกันหมดเลยนะครับ
ใช่ค่ะ มันเป็นภาพรวม
สรุปแล้วสิ่งที่เราได้จากการเจาะลึกเนื้อหาวันนี้ก็คือการดูแลสุขภาพและรูปร่างที่ดีเนี่ย มันไม่จำเป็นต้องเป็นการทรมานตัวเองเลย
ไม่จำเป็นเลยค่ะ
แต่คือการหันมารักและเข้าใจตัวเองมากขึ้น ผ่านการปรับพฤติกรรมเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่เราทำได้จริง แล้วก็ยั่งยืนด้วย ซึ่งทั้ง ห้า เทคนิคนี้ก็มีหลักการมีงานวิจัยรองรับหมดเลย
เสริมอีกนิดนะคะว่าพอเราให้ความสำคัญกับสุขภาวะโดยรวม ทั้งกายใจ อารมณ์ สร้างสมดุลในชีวิตเราได้แล้วเนี่ย รูปร่างที่ดีมันมักจะเป็นเหมือนเออผลพลอยได้ที่ตามมาเอง
อ๋อครับ
มันจะมาแบบธรรมชาติและมั่นคงกว่าการที่เราไปโฟกัสที่ตัวเลขน้ำหนักอย่างเดียวเลยค่ะ มันคือการเปลี่ยนแปลงเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีจริง ๆ ในระยะยาว
เยี่ยมเลยครับ งั้นก่อนจะจากกันผมขอทวน ห้า เทคนิคสั้น ๆ อีกครั้งนะครับ
ได้ค่ะ
หนึ่ง. ปรับเป้าหมายในใจเป็นอยากสุขภาพดี สดใส มีพลัง สอง. กินแค่พอใจ ไม่ใช่แน่นท้อง หรือหลัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
สาม. ขยับตัวสม่ำเสมอในชีวิตประจำวันไม่ต้องหักโหม สี่. นอนหลับให้มีคุณภาพเพียงพอ และ ห้า. จัดการความเครียดด้วยกิจกรรมเล็ก ๆ ที่เราชอบ
ครบถ้วนเลยค่ะ
ครับผม
สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากคำถามให้ผู้ฟังได้ลองนำกลับไปคิดต่อยอดกันดูนะคะว่า เมื่อเราเข้าใจแล้วว่าการดูแลสุขภาพเป็นเรื่องของความสมดุลองค์รวม ไม่ใช่แค่ตัวเลขบนตาชั่ง อะไรคือสิ่งเล็กๆ สิ่งแรกที่เราจะเริ่มทำเพื่อรักตัวเองมากขึ้นได้ในวันนี้ ลองถามตัวเองดูนะคะ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ยินดีค่ะ ขอบคุณค่ะ